1แล้ว อันนี้ก็เริ่มวันที่2เนาะ เดี๋ยวค่อยติดตาม EP 2นะคะ ก็คือการท่อง สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวพัทยาเนาะ อันนี้เขาจะเรียกว่าพัทยากลางนะคะ ก็จะอยู่ตรงระเบียงที่พักเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายสองครึ่ง อากาศค่อนข้างร้อนจัดนะคะ ก็ไม่ร้อนจัดมากนะ นี่พามาดูบรรยากาศตอนเที่ยงนะ ก็ อาหารของแอดก็คือมาม่านะคะ กินมาม่าเนาะ นี่เป็นไงล่ะ มาม่า ชมวิว พร้อม โอ้ เรือบานาน่า กินมาม่าไป ชมวิวไปนะคะ <laughs> บรรยากาศ 6:30 นะคะ ก็ เผลอหลับไปตั้งนาน แอดคง <laughs> เป็นผู้สูงอายุแล้วนะคะ เพราะว่า มาสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เหนื่อย ไม่ได้ออกไปไหนเลย อันนี้ก็คือวันแรกนะ ของการ มาเที่ยว พัทยาของเรานะคะ เรือเนาะ ก็จะเป็นนั่นจะเป็นเรืออาหารนะคะ ที่ไปทานอาหารตอนเย็นเนาะ พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าแล้ว และนี่ก็เป็นเช้าวันที่2แล้วนะคะ แอดก็มานั่งอยู่ที่หาดพัทยายามเช้าเนาะ ก็วันแรกก็เดินทางเหนื่อยนะคะ ก็เลยได้เพียงแค่นอน แล้วก็ซื้ออาหารใกล้ๆที่พักไปทานเนาะ แล้วก็ไม่ได้ออกมาเลยนะคะ ก็จบไปวันหนึ่งแล้ว อันนี้ก็เริ่มวันที่2เนาะ เดี๋ยวค่อยติดตาม EP 2นะคะ ก็คือการท่องเที่ยวในตัวเมืองพัทยาเนาะ ก็ถ้าใครชอบวิดีโอก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย Hello again.
Look good, look good.
<laughs> แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่นะคะ ก็ฝากคอมเมนต์นะคะ แอดว่าแอดจะไปเยี่ยมนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ก็เจอกับชาวต่างชาติเดินผ่านแอดมา2รอบแล้วนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศจาก พัทยานะคะ เมืองที่ไม่เคยหลับ แต่ตอนเช้าเนี่ยบรรยากาศดีดี เพราะว่าคนเขากำลังหลับกันส่วนมากค่ะ